กศนสร้างสังคมอุดมปัญญา จัดการศึกษาประชาทุกเขตคามตลอดชีวิตนิสิตเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันอิสริยรัตน์วรรณกลัด ครูกศนตำบล ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโพรงจระเข้สำหรับวันนี้จะมาสรุปงานของกศนอำเภอย่านตาขาว ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวมาริตาหลีหยัน ผู้อำนวยการกศนอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษา เข้าอวยพร และมอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่แด่ผู้นำตำบลในพื้นที่อำเภอย่านตาขาว หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการและบุคลากรกศนอำเภอย่านตาขาว เข้าอวยพร และมอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ แด่นางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดตรัง และผู้นำชุมชนในอำเภอย่านตาขาว ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวมาริตาหลีหยัน ผู้อำนวยการกศนอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยนายจักรพลบัวมาศ ครูผู้ช่วย นางสาวจารุณีเสนฤทธิ์ นางอิสริยรัตน์วรรณกลัด ครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุมโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อสอบกลางภาคเรียนที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานกศนจังหวัดตรัง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวมาริตาหลีหยัน ผู้อำนวยการกศนอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยครูกศนตำบล เข้าร่วมอบรมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ณ สำนักงานกศนจังหวัดตรัง สิบหก มกราคมวันครู พัฒนาครู พัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคต สิบเจ็ด มกราคม นางอรทัยคงศิลป์ นายจักรพลบัวมาศ นางสาวกมลวรรณหลานวง ร่วมอบรมโครงการ ประชุมยกระดับผลสัมฤทธิ์ การทดสอบทางการศึกษา นอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม บุคลากรกศนอำเภอย่านตาขาว จะทำข้อสอบปลายภาค ณ บ้านน้ำราบ บ้านสวนรีสอร์ท สิบสาม มกราคม ผู้อำนวยการ และบุคลากรกศนอำเภอย่านตาขาว ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกศนยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ยี่สิบสี่ มกราคม กศนอำเภอย่านตาขาว รับการนิเทศการสอบกลางภาคออนไลน์ นำโดยนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดตรัง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม นางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดโครงการ อบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ณ ตรังอันดามันโฮเทลแอนด์รีสอร์ท สามสิบ มกราคม บุคลากรกศน ร่วมต้อนรับดรกนกวรรณวิลาวัลย์ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย และเยี่ยมให้กำลังใจ ผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลาก หมู่สี่บ้านโคกทราย การศึกษาต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม กศน.อำเภอย่านตาขาว จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ ประกอบด้วยหลักสูตรการทำผ้าเช็ดเท้า การทำกล่องทิชชู่จากผ้าขาวม้า หลักสูตรกระถางต้นไม้ หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเชือกป่าน การเลี้ยงหอยขม และข้าวหลามสมุนไพร ยี่สิบ ธันวาคมถึง เจ็ด มกราคม กศน.อำเภอย่านตาขาว จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรการทำกรอบลอย หลักสูตรจักสานจากคล้า หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากไหมพรม หลักสูตรการเพ้นผ้าปาเต๊ะ หลักสูตรผ้ามัดย้อม หลักสูตรการนวดแผนไทย หลักสูตรผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากคล้า หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วย หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ
นางสาวจารุณีสิงห์ฤทธิ์ครูกศนตำบลนาจุเด็ดค่ะ วันนี้นำเสนอผลิตภัณฑ์หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพกศนอำเภอย่านตาขาว ผลิตภัณฑ์จากต้นคลุ้มสามารถสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิบหก มกราคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล นำนักศึกษาอบรมจิตอาสา ผ่านระบบ Microsoft Teams ณ กศน.อำเภอย่านตาขาว งานอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนสยามราชกุมารี ย่านตาขาว กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถห้องสมุดเคลื่อนที่ รถอ่านดี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ด้วย คิว อาร์ Code อ่านได้ทุกที่ เข้าถึงคุณ ผลงานเด็กๆ จากกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุด งานอื่นๆ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวมาริตาหลีหยัน จัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสี่ฝ่าย ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอย่านตาขาว